สำหรับชาวราศีธนู ขอต้อนรับเข้าสู่พลังงานแห่งดวงดาวกับอาจารย์เทพมังกรทองอภิมหาเศรษฐี วันนี้อาจารย์จะพาชาวราศีธนูเปิดประตูดวงชะตา เผยสิ่งที่ฟ้าลิขิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่กำลังจะมอบให้กับชาวราศีนี้ ชาวราศีธนู หรือว่านักเดินทางแห่งโชคชะตาชาวราศีนี้มักจะไม่ค่อยอยู่นิ่ง ถึงแม้ว่าจะมีทรัพย์สมบัติมากแล้วแต่ก็หยุดไม่ได้ แล้วหลายๆครั้งที่ชาวราศีธนู ตกถึงขีดสุด มันก็มักจะมีบางสิ่งบางอย่างมาโอบอุ้มชาวราศีธนูให้เดินต่อไปได้แล้วโตมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้ เกิดมาเพื่อถูกลิขิตให้ไปถึงเป้าหมายไม่ต่างอะไรกับคันธนูเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้ เกิดมาเพื่อเป็นนักเรียนรู้เกิดมาเพื่อจะขยายขอบเขตของชีวิต ตัวเอง ชาวราศีธนูบางท่านอาจจะกำลังคลุมเครือเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพ กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะส่งเสริมในเรื่องของรายได้บางครั้ง บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจในเรื่องของจังหวะชีวิต ไม่ต่างอะไรกับฤดูกาลต่างๆบางฤดูกาล ฤดูฝนน้ำก็ท่วมบางปีน้ำก็ไม่ท่วมเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของงานเนี่ยต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาประจำตัวชาวราศีนี้ กำลังจะเปลี่ยนโชคชะตาของชาวราศีธนู ให้รวยขึ้นให้ปังขึ้นใครอยากได้รถได้รถใครอยากได้บ้านช่วงสัปดาห์นี้ได้บ้านทันทีรวยไหมอาจารย์รวย เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเรื่องของงานเนี่ยจะมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามากๆมีโอกาสที่จะได้ปรับในเรื่องของตำแหน่ง มีโอกาสที่จะได้ ปรับในวิทยาฐานะหมายความว่าบางท่านอาจจะเรียนอยู่ระดับป.ตรี ปรับเป็นป.โทป.โทแล้วอยากขึ้นเป็นป.เอกป.เอกแล้วอยากจะเป็นด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อยากเป็นรองศาสตราจารย์ จะเป็นลำดับขั้นเสมอชาวราศีนี้อย่างที่อาจารย์บอก ชาวราศีธนูเนี่ยเรื่องของงานจะมีเข้ามาเยอะแล้วจะเป็นช่วงที่ชาวราศีธนูรู้สึกว่าอึดอัดที่สุดแต่ผ่านไปได้เพราะอะไรอาจารย์เทพ ก็หมายความว่าไพ่หกดาบเป็นเรื่องของการแก้ไข เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยน อะไรที่แย่ให้มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเนี่ยจะได้โอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่า มันอึดอัด มันวุ่นวายแปลว่าเรากำลังเติบโตขึ้นจำไว้เลยนี่คือปกติไม่ต่างอะไรกับดักแด้หรือว่างูที่กำลังจะลอกคราบมันจะเกิดการรู้สึกว่า อาจารย์มึงเคยเป็นงูอะไรเฮีย อาจารย์ไม่เคยเป็นงูแต่หมายความว่าทุกครั้งที่มันเกิดความอึดอัดนั่นแหละเรากำลังเติบโตขึ้นหมายความว่า เราอาจจะวิดพื้นได้50 ครั้งในสัปดาห์นี้แต่เมื่อไหร่เราจะไปให้ถึง60มันต้องผ่าน ความกดดันตรงนั้นไปให้ได้ นั่นแหละชีวิตเพราะฉะนั้น เรื่องของการเงินเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าเรื่องการเงินเนี่ย จะเข้ามาหลายๆทิศหลายๆทาง ไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายในออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายณยังต่างประเทศ ไพ่เดอะซันความหมายดีมากมันเป็นเรื่องของโชคลาภเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูมีโอกาสมากที่จะได้โชคได้ลาภจากผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็น ถ้าเราเป็นตัวเองวันเดือนปีเกิดกูเองเลยเสด็จแม่ก็ได้หรือว่าน้องสาวยายนี่ก็ได้ เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเนี่ย บอกได้เลยว่าช่วงนี้จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจน มันหมายความว่าสิ่งที่ทำมาใครที่ลงทุนมานานแล้ว แล้วก็มันไม่เห็นผลกำไรสักทีเลย อาจารย์จะ เปรียบให้เห็นภาพมันเหมือนกับน้ำที่หยดใส่กะละมังทีละเม็ด ทีละแมะทีละแมะทีละแมะ แต่มันจะมีเม็ดใดเม็ดหนึ่งที่มันตกลงมาเม็ดเล็กๆก็จริง แต่มันสามารถที่จะคว่ำกะละมังทั้งกะละมังได้น้ำมันก็เทสู้นั่นคือโชคลาภของเรา แล้วก็เรื่องขององศาชีวิตของเราเช่นเดียวกันอาจารย์ดูดวงแบบไพ่ยิปซีโบราณนะ ท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัว ก็แอดไลน์มาที่ 094-419-8566 ส่วนเรื่องของรายละเอียด ก็จะอยู่ด้านล่างนี้ค่าครูค่าวิชาจะดูฮวงจ้งฮวงจุ้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านใดอยากจะสั่งบูชากระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์ขออาจารย์ อันนี้เป็นเบอร์ VIP 094 781 4568 นะเพราะนั้นสำหรับชาวราศีธนูเนี่ย <coughs> ต้องบอกว่าโชคก้อนใหญ่ลาภก้อนใหญ่ <coughs> ขนาดพลิกชีวิตขนาดมหึมา กำลังจะมาหาชาวราศีธนูอย่างแน่นอน ทุกคนเลยเปล่าธนาคารไม่แตกเลยอาจารย์เทพมึงนี่ปากหีปากแตกทายไปเรื่อย อย่างที่อาจารย์บอก ผลบุญที่สร้างมา กรรมที่สร้างมามันแตกต่างกันเสมอเพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะอยู่ต่างประเทศ ฝนไปฝนมากาไปกามาอ้าวไอ้เหี้ยมันแม่100 กว่าล้านว่าพันกว่าล้านว่ะอาจารย์ จิ๊บจ้อยเพราะถูกมา3 งวดแล้ว เพราะนั้นชาวราศีธนูจะเป็นชาวราศีที่มักจะมีดวงเกี่ยวกับโชคเกี่ยวกับลาภเสมอ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวใจที่เขามีความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระอริยสงฆ์เจ้าดาวบุญดาวโชคดาวลาภก็มักจะเข้าข้างชาวราศีธนูอยู่บ่อยครั้ง อาจารย์ แต่หนูโดนแดกมาทั้งปีเนี่ยโดนมา12 ครั้งแล้วนะ ไม่เป็นไรช่วงนี้เอาใหม่เอาเป็นว่าเรื่องของห้วงจักรวาลเรื่องของพลังงานแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังทำงานอย่างเต็มที่เอาเป็นว่าในเรื่องของการทำมาหากินเนี่ยใครที่จะต้องทำเรื่องของวิทยานิพนธ์ทำในเรื่องของทีซีทำในเรื่องของงานอะไรที่เกิดการวิเคราะห์สังเคราะห์ต่างๆผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นผลงานเขาเรียกว่าจะได้รับคำชมคำเชยจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ บางท่านอาจจะเป็นรองอธิการบดีกำลังจะขึ้นอธิการบดีในช่วงนี้ต้องถือว่า เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล้วนๆไม่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ความที่ชาวราศีนี้เนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะ กตัญญูรู้คุณ มันก็กลายเป็นว่าคนกตัญญูก็จะมีมากขึ้นจะมีทั้งบริวารจะมีทั้ง เรื่องของ โชคลาภเข้ามาด้วยเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของรายรับเนี่ยเข้ามาหลายทางแล้วจะเข้ามาเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดจะเข้ามาเป็นก้อนเนี่ยต้องบอกว่า เป็นเรื่องของโชคลาภ แล้วท่านใดกำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะ ช่วงนี้นะเลิศ นะชาวราศีธนูเป็นชาวราศีธาตุไฟเพราะฉะนั้น บางครั้งบางคราวก็ออกไปโดนแดดบ้างบางคนกลัวดำบ้า หีดำแต่ดำจานกลัวเหลือเกินกลัวมันดำไม่ต้องกลัวเอาไปตากแดดเข้า จะนำโชคนำลาภมาให้เราเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้ ไปอะไรที่มัน โดนแสงโดนส่องบ้างอันเนี้ยจะเกิดความ เขาเรียกว่า ทำให้ ชีวิตเรามันดีขึ้นมันสว่างไสวขึ้นออร่าจะจับเอาเป็นว่าในเรื่องของครอบครัวเนี่ยอาจารย์ต้องบอกนะว่าบางครั้งบางคราวเรื่องของเด็กๆเรื่องของบริวารก็มีผลทำให้ชาวราศีนี้ มีเรื่องของค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะบางท่าน สำหรับบางท่านนะ อาจจะมีความกังวลมากมีความหนักใจเกี่ยวกับเรื่องของ บุตร บริวาร ไม่ได้ดั่งใจ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะเป็นไปตามรูปแบบของเขา อย่างอาจารย์เนี่ย ลึกๆเลยอ่ะอาจารย์ชอบงานศิลปะ แต่แม่เนี่ยอยากให้เป็นช่างเพราะว่าอะไร ในยุคสมัยอุตสาหกรรมเนี่ยปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยช่างเนี่ยยังไงก็มีงานทำอยู่แล้วช่างยนต์ช่างไฟฟ้าอะไรพวกนี้มันต้องมีการซ่อมบำรุงแต่เราชอบงานศิลปะ นะเพราะฉะนั้นเด็กๆเขาก็เป็นเนื้อแท้ของเขาแบบนั้น อย่าเอาความอยากของเราไปยัดให้กับชีวิตที่บริสุทธิ์ อาจารย์บอกไว้แค่นี้แล้วมันมีคำสั้นๆอยู่ เล็กนิดเดียวอาจารย์อยาก ให้คนที่กำลังคิดจะมีลูกที่กำลังจะตั้งท้องเนี่ย หรือว่ามีลูกเล็กๆอยู่ จงใช้คำพูดดีๆกับเขา ทุกคนต้องการคำพูดดีๆเสมอเพราะฉะนั้นเด็กๆอาจารย์ก็จะพูดว่าเป็นเด็กดีนะลูกลูกอาจารย์เนี่ยไอ้สองตัวเล็กยังเล็กอยู่สะกดจิตแม่งเลย ลองสังเกตดูหรือว่าลูกกำลังหลับก็ได้หรือเขาจะพลิกตัวพูดกระซิบให้ดังนิดนึงเป็นเด็กดีนะลูก ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้แล้วให้สั่งสอนในเรื่องของความซื่อสัตย์ในเรื่องของความกตัญญูรู้คุณเขาจะมีแต่ความเจริญงอกงาม เชื่อเถอะว่ามันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูดวงเนี่ย เรื่องของสุขภาพสำหรับชาวราศีนี้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของอะไรปวดหัวปวดตานอนหลับยากพักผ่อนน้อย หรืออาจจะปวดตามแข้งตามขา อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติโดยธรรมชาติแล้ว การทำงานของเรามันก็จะมี อะไรที่ต่างกันไปบางคนอาจจะนั่งอยู่แบบนั้นยาวๆบางคนอาจจะต้องใช้ร่างกายเยอะหน่อยมันก็เกิดโรคเกิดภัยให้กับเราได้ แล้วในช่วงนี้ถ้าพวกเราดูสื่อส่วนใหญ่แล้วก็จะออกไปทางบ้านเรากับเขมรแต่อาจารย์ ใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่ อาจารย์ถึงเขาจะเป็นคนเขมรเราเป็นคนไทยแต่เชื่อเถอะว่า DNA ของเราลึกๆยังมีความเหยียดอยู่นะ ถ้าไม่โกหกตัวเองคนไทยยังมีการเหยียดอยู่นะแต่สำหรับอาจารย์แล้ว ถึงเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่ แต่คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อาจารย์ก็ยังเคารพในความเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันถึงเขาจะเกิดเป็นคนประเทศใดก็แล้วแต่ จะเป็นลาวเป็นเขมรเป็นพม่าเป็นเวียดนามเป็นอะไรอาจารย์ก็ยังเคารพในความเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไม่เกี่ยวกับเชื้อชาติ นะเพราะฉะนั้นท่านใด ที่ดูข่าวบ่อยๆก็อาจจะมีเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องของสีกากอบ อาจจะมีในเรื่องของเจ้าอาวาสต่างๆท่านใดที่ จะทำบุญในรูปแบบนั้นอาจารย์ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวัดถึงต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้น แล้วเมื่อเงินเยอะแล้วทำไมถึงไม่ได้ แตกออกไปในสิ่งที่ ควรจะ ช่วยเหลือสังคม อาจารย์ไม่ได้บอกว่าอะไรดีกว่าอะไรนะแต่หมายความว่า ลองมองดีๆมองเข้าไปในวัดดีๆเหลือเฟือเหลือใช้แม้กระทั่งสังฆทานก็เต็มไปหมด แล้วเงินเหล่านั้นถูกเอาไปทำอะไร แต่เชื่อเถอะว่ากรรมจะทำกฎของกรรมถึงแม้ว่าจะห่มผ้าเหลือง กรรมจะทำหน้าที่แบบตรงไปตรงมา กฎหมายจะทำหน้าที่แบบตรงไป ตรงมา แต่ถ้าท่านใดรู้สึกว่าอาจารย์หนูอยากจะช่วยเหลือชีวิตมนุษย์เนี่ยหนูจะทำยังไงดี บริจาคเลือดก็ได้ หรือจะ ร่วมกับอาจารย์เทพอาจารย์เป็นสะพานบุญซื้อรถวีลแชร์ให้กับ คนพิการคนป่วยคนแก่ที่โรงพยาบาลแหลมฉบัง อาจารย์ตั้งใจไว้100คันสำหรับโครงการนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ อาจารย์ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเราถึงมีความเชื่อว่า เมื่อเราทำบุญกับวัดแล้วเราจะได้ขึ้นสวรรค์สิ่งต่างๆที่ติดขัดอยู่จะดีขึ้น อันนี้ก็ไม่ได้ขัดแย้งแต่ถ้าเราทำวัดด้วยแล้วเราก็ช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยด้วยช่วยเหลือสัตว์โลกด้วยอาจารย์ว่ามันน่าจะ เป็นอะไรที่ลงตัวมากขึ้นประเทศเราก็จะน่าอยู่มากขึ้น อาจารย์ได้คุยกับลูกศิษย์ก็คือดูดวงกันแล้วเป็นพยาบาลอยู่ที่โรง พยาบาลแหลมฉบังก็เกิดไอเดียว่าโอเคงั้นเรื่องของเด็กพิการอาจารย์ให้จนเต็มที่แล้วคราวนี้ จะเข้ามา ที่โรงพยาบาลและโรงพยาบาลรัฐต้องการเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัย อุปกรณ์ต่างๆยังมีความต้องการอีกเยอะ ท่านใดอยากจะร่วมบริจาคร่วมทำบุญ ร่วมสมทบก็ตามเบอร์บัญชีนี้ ชื่ออาจารย์สุพิชยาลวะเปารยะ อาจารย์ไม่ได้ไปจดทะเบียนเป็น สถาบันการกุศลแล้วก็ไม่ได้ทำเป็นคลิป ที่จะทำเป็น creator ในรูปแบบการบริจาคทำบุญเราก็เป็นหมอดูนี่แหละแต่ถ้าอะไรเราช่วยกันได้เพื่อให้สังคมนี้มันน่าอยู่ขึ้นส่งต่อบางสิ่งบางอย่างให้กับลูกลูกหลานๆรุ่นต่อไปเดี๋ยวอาจารย์เทพก็ตายหาเพื่อนๆอาจารย์ก็ตายหาหมดทุกคนตายหมดแต่สิ่งที่ทิ้งไว้เราจะทิ้งอะไรไว้ให้กับแผ่นดินนี้ สังคมนี้แผ่นดินของเรา อาจารย์อาจจะพูดแรงไปนะแต่มันก็เป็นความรู้สึกลึกๆที่รู้สึกว่าคนที่ต้องการความช่วยเหลือแบบเร่งรีบกับ ไม่ได้ถูกให้ความสำคัญ อ้าวว่าอย่างนี้ละกัน แต่ถ้าท่านใดอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินล่ะอาจารย์แม่หนูอยากจะเฮงอยากจะปังอยากจะมีโชคมีลาภเนี่ยยังไงดีอาจารย์ ก็กระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์เศรษฐีกระเป๋าสตางค์สุพิชยารุ่นคลาสสิก 13,900 ส่วนรุ่นพรีเมียม 29,700 กระเป๋าสตางค์เปรียบเสมือนบ้านเปรียบเสมือนโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเรา แล้วการตัดเย็บเป็นงานเย็บมือจากนายช่างชั้นครู ระดับประเทศเป็นคนที่ตัดเย็บให้กับแบรนด์ดังๆระดับโลก หนังอย่างดีจากประเทศอิตาลีเป็นงานมือ 100% อาจารย์ถึงกล้ารับประกันถึง200 ปี ตลอดอายุการใช้งาน มี2รุ่นรุ่นคลาสสิกกับรุ่นพรีเมียมก่อนที่จะพูด ถึงเรื่องของกระเป๋าสตางค์กันต่อ เข้าเรื่องของไอ้ไข่ก่อน ไอ้ไข่ ไข่เตรียมตัวนะเตรียมตัว แล้ว ท่านใดอยากจะจัดน้ำจิ้มจัดค่าขนมให้อาจารย์ก็มีปุ่มขอบคุณอยู่จะโอนมาเท่าไหร่ก็ได้อาจารย์ก็รับหมดเพราะว่า ลูกมันก็โตมันก็กินกันเยอะมันก็ จะขอค่าขนมเพิ่มว่างั้นเถอะ จริงๆแล้วอาจารย์เป็นหมอดูเนี่ยลึกๆอยากจะรวยมาก รวยได้ก็ดี นะ แต่อาจารย์ก็ทำมันไปอย่างนี้แหละ240 240จากไอ้เจ้าไข่ จดโพยไว้ใต้ดินใต้เดินเล่นแม่งเข้าไปเล่นเข้าไปไม่มีปัญหา ในช่วงหนึ่งของชีวิตอาจารย์เนี่ย ถามว่าผ่านอะไรมาบ้างบอกเลยว่าเหลวแหลกมากตีลันฟันแทงเหล้ายาปาปิ้งอาจารย์เอาทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดอันตรายกูเอาหมด อะไรที่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน เอาหมดนั่นคือช่วงหนึ่งของวัยรุ่นเพราะว่า ใครบอกว่าเด็กมีปัญหา แม่งครอบครัวอบอุ่นแม่งก็มีปัญหามีทั้งพ่อมีทั้งแม่แม่งก็ติดยาไม่เกี่ยวเพราะนั้นเป็นคำพูดที่อาจารย์ว่าไร้สาระมาก พ่อแม่เลิกกันไม่ได้หมายความว่าเด็กๆจะต้องมีปัญหาเสมอไป เพราะว่าเพื่อนอาจารย์พ่อมันก็ดีแม่มันก็ดีมันยังเฮี้ยเลยเพราะนั้นอาจารย์ขอย้อนกลับไปในสมัยตอนที่อาจารย์ อยู่ป.1 ปีพ.ศ. 2522เนี่ยอยู่ที่อรัญญประเทศ ตำบลบ้านท่าข้าม ก่อนที่อาจารย์จะไปโรงเรียนเนี่ย อาจารย์ก็จะต้องไปหาข้าวหมูนะไปหั่นผักบุ้งไปตัดผักบุ้งมันจะเป็น บึงเล็กๆแล้วก็มีน้ำท่วมอยู่แล้วในนั้นอ่ะเป็นลานผักบุ้งหมดเลยผักบุ้งจะโตขึ้นมาแล้วอาจารย์ก็เอามีดไปตัดใส่กระแป๋งเข้าใส่กระแป๋งแล้วก็เอามาซอยให้หมูกิน มีลำ มีหยวกกล้วยแล้วก็มีข้าวหักเนี่ยต้มให้หมูเด็กป.1 นึกภาพดูแล้วก็คนคนให้มันสุกแล้วหมูจะได้แดกเบรกฟาสต์แต่เช้าเลยอาจารย์ก็ต้องทำแบบนี้แล้วก็ไปหาบน้ำในคลอง ในคลองนี่ก็มีความชันถ้ามองเป็นตึกอยู่ที่ประมาณตึกชั้นครึ่ง มันมีความชัน ที่จะเดินได้ก็คือโขดหินแล้วก็รากไม้มันก็จะมีวิธีขึ้นไปบางครั้งก็ลื่น น้ำหกหมดกระแป๋งก็ไปตักขึ้นมาใหม่ ในช่วงนั้นแหละที่อาจารย์รู้สึกว่า อาจารย์เคยเป็นเด็กวัดอยู่ที่วัดป่าไผ่พอน้าไปบวชอาจารย์ก็ไปเป็นลูกศิษย์ แต่มันมีอยู่วันหนึ่งที่อาจารย์ หลังจากใส่บาตรเสร็จแต่งตัวอาบน้ำไปโรงเรียนแล้ว กางเกงก็ตัวใหญ่ๆเข็มขัดก็ไม่มีใช้ อะไรวะเชือกฟางสีเหลืองสีแดงบ้านยายเนี่ยเป็นร้านโชห่วยก็จะมีพวกหนังยางมีพวกเนี้ยครบครันก็ใส่ไปเสื้อตัวใหญ่เบ้อเลยเดินเข้าไปผ่านโค้ง ซ้ายมือจะเป็นวัดป่าไผ่ เดินเข้าไปอีกสักหน่อยประมาณสัก100 เมตรจะเป็นกุฏิหลวงตาลือ หลวงตาลือเนี่ยเป็นเจ้าอาวาส แต่อาจารย์ได้สังเกตหลายๆครั้งว่าทำไมหลวงตาลือถึงได้อยู่กับผู้หญิงทั้งที่เราเรียนศาสนาพุทธมาเขาบอกว่า พระสงฆ์นี่ห้ามอยู่กับสีกานี่หว่าแกน่าจะตายไปแล้ว ก็มีหลวงตาลือแล้วก็มีแม่ของเพื่อนอาจารย์ที่เรียนอยู่ห้องเดียวกันชื่อว่ามาลีหน้าตาดีเลยสวย อาจารย์ก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่ก็รู้สึกในใจแล้วว่าเฮ้ยมันก็ไม่น่าจะโอเคนี่หว่าเพราะเราก็มีความรู้ในเรื่องของพุทธศาสนาอยู่บ้างก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่นั่นแหละมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้อาจารย์ รู้สึกไม่ค่อยอะไรกับการทำบุญกับพระสงฆ์เท่าไหร่ แต่อาจารย์เชื่อในเรื่องของหลักธรรมเชื่อในเรื่องของบุญของสวรรค์จากการที่เราทำดีไม่ใช่เอาเงินไปหย่อนตามตู้แล้วเราจะได้ขึ้นสวรรค์ มันก็กลายเป็นว่าอาจารย์ก็จะทำแบบเนี้ยทำบุญกับสัตว์ทำบุญกับเนี่ยหยอดตู้หยอดไม่หยอดก็หยอดไปก็ถือช่วยค่าน้ำค่าไฟ แต่ไม่ถึงกับช่วยวัดไปซื้อที่ดินอะไรก็แล้วแต่ไม่ เพราะวัดอุดมสมบูรณ์มากพอแล้ว นะแล้วอาจารย์ก็เดินเลี้ยวเข้าโรงเรียนทางขวามือแต่จำได้เลยว่ามันมีอยู่วันหนึ่งที่อาจารย์ปวดท้องอย่างหนักเลยเด็กนักเรียนบ้านนอกเนี่ยถ้าพวกเราจำได้จะต้อง ทำการบ้านด้วยตะเกียง ทำการบ้านด้วยตะเกียงแล้วก็ อยากจะกินปลาก็ต้องไปตกปลา ต้องมีการเกี่ยวข้าวเลี้ยงวัวเลี้ยงควายต้องเป็นแบบนี้เสมอเด็กบ้านนอกวิทยุก็ทรานซิสเตอร์จะดูโทรทัศน์ก็ต้องไปแอบดูข้างบ้านเขาแล้วยายพ่อแม่ก็อุ้มเรากลับบ้านมานอน สี่กุมารเนี่ยจำได้เลย สุพรรณหงษ์นี่จำได้แก้วหน้าม้านี่จำได้ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่อาจารย์เข้าเรียน ตอนช่วงบ่าย ครูที่ดุที่สุดชื่อว่าครูนพวรรณอุตตมัง ครูนพวรรณอุตตมัง เป็นครูประจำชั้นแล้วก็น่าจะสอนหลายวิชา หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตรวจเล็บก่อนที่จะเข้าห้องพวกเราก็จะไปเล่นดินเล่นหญ้าอะไรตามภาษาเด็กๆก็จะตรวจเล็บขึ้นมาอย่างนี้เรียงแถวกัน เรียงแถว อาคารเรียนเนี่ยเป็นอาคารไม้สีน้ำตาลเก่าๆ อาจารย์ก็ยืนครับ โดนประจำส่วนใหญ่โดนประจำโดนโอ้โหเจ็บว่ะสุดท้ายก็ต้องไปหาใบพุทราเนี่ยทำให้เป็นฟองแล้วก็ไปล้างให้สะอาดไม่โดนแล้วอันนี้ขาวจั๊วเลย แต่ในช่วงนั้นเนี่ยอาจารย์เกิดอาการเขาเรียกว่า อาจารย์เป็นคนที่พอกินปุ๊บขี้ออกเลย ก็วันนั้นแหละ หลังจากกินเสร็จพอเข้าไปห้องเรียนเสร็จปุ๊บขออนุญาตครูครับ ขออนุญาตไปอุจจาระครับปวดขี้คือใจจะขาดแล้วอาจารย์ครูครับใจจะขาดแล้วครับแต่พูดอยู่ในใจครูไม่ให้ไปเว้ยเฮีย อาจารย์ก็นั่งอยู่ประมาณสักแถวที่2แถวที่3พักเนี่ยอาจารย์แบบ เหงื่อเนี่ยแม่งออกเป็นเม็ดเลยจำได้เลย ทิ้งเลยตุ้ม ขี้แม่งเต็มกางเกงเลยเต็มเก้าอี้เลยเพื่อนแม่งไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยไอ้ตุ้มไอ้เหี้ยขี้แตกสุดท้ายเป็นไง ผลกรรม ครูนพวรรณอุตมังต้องไปล้างขี้ให้อาจารย์แล้วก็ล้างเก้าอี้แล้วก็ต้องซักกางเกงให้อาจารย์หลังจากนั้นขออนุญาตเนียนเลยอาจารย์ต้องขอให้ชาวราศีธนู พลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาประจำตัวชาวราศีนี้บารมีแห่งครูบาอาจารย์ ผลบุญแห่งกุศลที่ได้สร้างสมมาขอให้ชาวราศีนี้อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีที่รักขา